มันตัวอะไรวะ อืม อืม เออเออ โอ้ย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 เจ็บตา เสยไม่หนาวก็ตาโอ้ย เฮ้ยตู โอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ได้ ลงไปน้ำ นี่ไงฉันเจอยายแล้วได้ยินเสียงอะไร ลายแรกฉันขอกินหน่อยนะ เออไม่เป็นไรฉันจะเล่นน้ำอ่ะ แล้วได้เจ๊ก็กินฉันดิจ้ะ อืมไม่กินฉันดิ โอ้โหไหนก็ขนาดนี้เลยเหรอ อืม งั้นกูไปแล้วนะ เอ้ยอะไรนะนี่ไง ไม่มีทางรอด น้ำเนี่ย เฮ้ย คือน้ำธรรมชาติเออมันก็น้ำธรรมชาติอยู่เลย อะ มองมาจาก น้ำพุเหรอ รู้ เออพวก อะไรวะ น้ำพุ ฉันไม่ได้ออกมาจากน้ำพุ นี่ฉันจะกินเอง นมนมนม ลายแรกสำเร็จ เฮ้ยในจริงเองก็ไปดิไอ้กล้ามโตเนี่ยสูงกว่าฉันด้วย เฮ้ยเองไปดิไม่ไปกล้ามก็กล้ามใหญ่ นี่ เออของกูฉันดิ เดี๋ยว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 นายก็มีซิกแพคเยอะ ดูฉันเดี๋ยวฉันใส่ชุดแค่กางเกงในนะไม่ต้องพูด นี่ฉันได้แค่นี้เองของง่ายได้แค่นี้ นี่มันเท่มากเลยเนาะ จากการโอ้ยทำไมวะ นี่ มันจะยากตรงไหนอะ ไปแล้วจะยากตรงไหนนะ เอามีดมา โอเค เฮ้ย นี่ไงเอามีดไปแล้วเอาไป โอเคนี่แหละ โอเคใช้เอาไปทิ้งแหละ ปลาฉลาม ลอย เป็นกลัวเลยไง ไอ้ฉันจะกินยังไงเนี่ยมันอยู่ข้างบนน่ะ อยู่ข้างบนก็ไม่เป็นไร แต่อยู่ตรงในใจก็ดีกว่านี่ฉันเอามาเรียบร้อย แทงดิ ไม่แทงอ่ะ โอ๊ยหรือว่า มันคือมีดปลอม ใช่มีดปลอมมันจะ ชิบหายแล้ว งั้นกูจะฆ่ามันได้ไง ซิปแพคกูก็ฝึกมาเป็น ปีเดียวโอ้โห กูไม่อยากเสียชาติหน้า กูจะต้องทำให้ได้ ซิปแพค แต่ต้องดูนะ โอ้โห นี่ โอ้ สาวไม่ชอบมึงหรอกมั้งอ่ะ โอ้ย ดีมากเลยเมื่อกี้ฉันเลย โอเค ผมมึงยาวขนาดนั้นอ่ะ เอออะไรอ่ะ เออไอ้มึงออกมานี่เลย อ่ะ เสร็จเป็นเรื่องรายที่สอง รายที่สาม เฮ้ย เอ้ยยังไงลูฟี่ มาแล้ว ว่าไง เออนายมาได้ไงทำไมมือนายดำวะ เห็นฉันอ่ะไปกินมาม่าข้างนอก เอ้า ของดีๆไหนดูสิ โอเคมึงไปก่อนเลย พวกกูต้องเหมือนพระเอก อะไรวะ เฮ้ย นี่ซิปแพคฉันมีแค่นี้โอ้โหไปเลยอ้าย เออนายอยากอยู่โลก หรอ เออฉันไม่กินฟรี แก ก็ตายก็ได้เออ เสร็จเป็นเรื่องรายที่สาม รายที่สี่ใครจะมา รายที่ห้า รายที่สี่ สี่ห้ามาเลย ว่าทำไมต้องต้องไป ต้องต้องไปสิ ไอ้กระจอกลูกกระจอกมึงบ้ากูเป็นลูกกระจอกเหรอใช่ แต่ลูกกระจอกทำอะไรก็ไม่เป็น เอ้ย เสียเวลาลายที่สี่โฮ เฮ้ ฉันน่ะไปเองสิได้กินฉันไม่ลงหรอก เพราะฉันน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะทำอย่างนั้นจริงเหรอ ใช่ไอ้อย่างนั้นก็ดีเลย นะทำไมกินไม่ได้ บ้าสิเพราะฉันเป็นหุ่นเลยล่ะ ปลอมตัว ไปไป ไปแล้ว โอ้ shit fuck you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  สุดท้ายมีคน คงเหลือแค่กู นี่คุณครูเลย ไม่มีใครแล้วเหรอกูตายก่อน เสร็จแล้ว กูไปแล้วมึงกินกูก่อนเลยใช่ไหม เฮ้ยอย่างนี้กูก็จะเฝ้าทะเลไง งั้นกูไปแล้วยา